สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้เราก็จะพาไปย้อนอดีตนะคะ ว่าในดินแดนไทยของเราเนี่ยเคยมีแคว้นโบราณอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ กับคุณครูคนเดิมนะคะ คือครูสิริวัลยิ้มรักญาตินะคะ แล้วก็เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องแคว้นโบราณในดินแดนไทยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเรียนกันเลยค่ะ แคว้นแรกนะคะคือแคว้นทวารวดีนะคะ เกิดในประมาณพุทธศตวรรษที่ 11 นะคะถึงพุทธศตวรรษที่ 16 นะคะ เกิดจากการรวมกลุ่มนะคะของเมืองที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะคะ ทางทิศตะวันตกด้วย ได้แก่เมืองอู่ทองบริเวณสุพรรณบุรีนะคะ เมืองคูบัวราชบุรีนะคะ เมืองนครชัยศรีนะคะ และเมืองศรีเทพนั่นเองค่ะ ทีนี้ให้ทุกคนคิดภาพตามนะคะว่าแคว้นทวารวดีที่เราบอกว่ามันอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างเนี่ยมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับชายทะเลแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยทำเลที่มันเหมาะสมเนี่ยก็เลยทำให้แคว้นทวารวดีของเราเนี่ยสามารถที่จะติดต่อค้าขาย แล้วก็ทำให้แคว้นเนี่ย ร่ำรวยจากการติดต่อค้าขายแล้วก็มีความมั่นคงต่อมา นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการสั่งสมศิลปะวัฒนธรรมนะคะทำให้เกิดหลักฐานที่แสดงถึงความเจริญของแคว้นนี้ได้แก่อะไรบ้าง นี่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะที่เราจะเจอที่แคว้นนี้นะคะ ก็คือธรรมจักรศิลานะคะกับกวางหมอบ อันนี้ก็คือภาพธรรมจักรทุกคนเห็นไหม แล้วก็จะมีกวางหมอบอยู่ข้างล่าง นอกจากนี้นะคะ ทุกคนจะเห็น ด้านล่างของเรานะคะ จะมี ภาพการ์ตูนนะคะ อันนี้เป็นภาพจำลองนะคะ องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ที่อยู่ในจังหวัดนครปฐมก็จะเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำซึ่งเขาก็สันนิษฐานมาว่าจริงๆเนี่ยศูนย์กลางของทวารวดีเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่นครปฐมนั่นแหละนะคะ อันนี้คือแคว้นทวารวดีนะคะ ต่อไปนะคะแคว้นละโวนะคะ แคว้นละโวนะคะ เกิดในประมาณพุทธศตวรรษที่ 11 นะคะ ถึงพุทธศตวรรษที่ 18 นะคะ เกิดจากการรวมกลุ่มนะคะของเมืองที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำลพบุรีนะคะ ป่าสักแล้วก็แม่น้ำบางปะกงค่ะ เมืองศูนย์กลางนะคะคือเมืองละโวนะคะ วิธีหรือเทคนิคการจำของคุณหนูเล็กก็คือลอลิงกับลอลิงค่ะ ปัจจุบันนะคะ เมืองละโวนะคะ หรือแคว้นละโวของเราเนี่ยก็จะมีศูนย์กลางนะคะอยู่ที่จังหวัด ลพบุรีนั่นเอง อย่างที่ครูบอกนะคะลอลิงกับลอลิงก็คือละโวคู่กับลพบุรี วิธีจำง่ายๆลอลิงคู่ลอลิงค่ะ ศูนย์กลางนะคะ ละโวเนี่ยเคยเป็นศูนย์กลางการคมนาคมนะคะ ทั้งทางบกแล้วก็ทางน้ำนะคะทำให้สามารถที่จะติดต่อค้าขายกับเมืองต่างๆได้ง่ายขึ้น แล้วก็นำความมั่นคงมาสู่แคว้นนั่นเองนะคะ หลักฐานที่แสดงถึงความเจริญนะคะใน แคว้นละโวของเรานะคะ ก็คือได้แก่ เทวรูปพระนารายณ์ทรงครุฑนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเราจะเห็นพระปรางนะคะ มีทั้งหมด 1 2 และ 3 ยอด เขาเรียกว่าพระปราง3ยอดนะคะ เป็น โบราณสถานนะคะ และแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์นะคะ ที่สำคัญของลพบุรีเลย ลักษณะของปราสาทนะคะ จะเป็นปราสาทขอมในศิลปะแบบบายนค่ะ เพราะว่าปราสาทขอมเนี่ยถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะคะ ของอาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณในสมัยก่อน ที่สมัยก่อนเนี่ย ถือว่าเรืองอำนาจแล้วก็เก่งมากๆนะคะ ก็จะควบคุมแคว้นอื่นๆนะคะไว้ใน อาณาจักรของตัวเองได้นะคะ เราก็เลยได้รับอิทธิพลมาด้วยนะคะ นี่คือแคว้นละโวค่ะ ต่อไปนะคะคือแคว้นลังกาสุกะค่ะ แคว้นลังกาสุกะนะคะ เกิดประมาณพุทธศตวรรษที่ 11 ถึงพุทธศตวรรษที่ 14 ค่ะ เกิดจากการรวมตัวในบริเวณลุ่มแม่น้ำปัตตานี ปัตตานีก็จะอยู่ภาคใต้ของประเทศไทยถูกต้องไหมคะ ครอบคลุมพื้นที่ ตอนล่างของอ่าวไทยด้านตะวันออกด้วย ก็จะอยู่ติดทะเลหน่อย ศูนย์กลางนะคะคือปัตตานีนั่นเองค่ะ ที่ตั้งอย่างที่ครูบอกนะคะ มันอยู่ปัตตานี ถ้าสมมติทุกคนมองที่ ขวานด้ามขวานของประเทศไทยของเรานะคะ ก็คือบริเวณตอนใต้เนาะ ก็จะมีทะเลขนาบทั้งสองข้างนะ ก็คืออ่าวไทยแล้วก็อันดามัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครหรือว่าดินแดนใดที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลหรือทางตอนใต้ของประเทศไทยเนี่ย ก็จะถือว่าอยู่บนเส้นทางการค้าด้วยนะคะ ถือว่ามีความ อุดมสมบูรณ์ แล้วก็จะได้รับอิทธิพลจากพ่อค้าคนจีนและอินเดียที่เดินทางเข้ามาค้าขาย ก็จะได้รับอิทธิพลทั้งศิลปวัฒนธรรมรวมไปถึงนะคะ ได้รับความมั่งคั่งจากการค้าขายด้วยนั่นเอง หลักฐานที่แสดงถึงความเจริญนะคะ ได้แก่โบราณสถานเมืองยะรังนะคะ จังหวัดปัตตานีค่ะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างนะคะ โบราณสถานนะคะ ที่เมืองยะรังค่ะ ต่อไปนะคะ แคว้นศรีวิชัยนะคะ เกิดประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 นะคะ ถึงพุทธศตวรรษที่ 17 นะคะ เกิดจากการรวมตัวของเมืองทางตอนใต้ค่ะ ตอนใต้อีกแล้วนะ อาณาเขตเนี่ยจะครอบคลุมทางตอนใต้จนถึงเกาะสุมาตราแล้วก็เกาะชวาเลย ก็จะไปถึงแบบ อินโดนีเซียของเราเลยเนาะ เป็นแคว้นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เลย หลักฐานที่แสดงถึงความเจริญนะคะ ถ้าเป็นแคว้นศรีวิชัยนะ ก็คือ 1 นะคะ พระโพธิสัตว์อวิโลกิเตศวรค่ะ กับ2นะคะ คือพระบรมธาตุชัยยานะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อันนี้คือแคว้นศรีวิชัยนะคะ ถือว่าสุราษฎร์ธานีก็ได้รับอิทธิพลจากศรีวิชัยเหมือนกันเนาะ อาณาจักรศรีวิชัย ต่อไปนะคะ แคว้นตามพลลิงนะคะ หรือตามพลลิงนะคะ เกิดขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่ 14 นะคะ ถึง 18 นะคะ เมืองศูนย์กลางนะคะ คือนครศรีธรรมราชค่ะ ศูนย์กลางการเผยแผ่พุทธศาสนานะคะ นิกายเถรวาทนั่นเอง หลักฐานที่แสดงความเจริญนะคะ ของแคว้นนี้นะคะ ก็คือพระบรมธาตุเจดีย์นะคะ ที่จังหวัด นครศรีธรรมราชนั่นเองก็อยู่ทางตอนใต้อีกแล้วเป็นแคว้นที่อยู่ทางตอนใต้ ต่อไปนะคะแคว้นโคตบูรค่ะเกิดขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 15 นะคะเกิดจากการรวมตัวของเมืองบริเวณชายฝั่ง แม่น้ำโขงตอนกลางนะคะสองฝั่งแม่น้ำโขงเลยตอนกลางศูนย์กลางก็คือจังหวัด นครพนมนั่นเองค่ะหลักฐานที่แสดงถึงความเจริญนะคะก็ได้แก่นี่เลยค่ะพระธาตุพนมนะคะก็จะอยู่ที่จังหวัดนครพนมใครที่ไปเที่ยวนครพนมนะคะก็สามารถที่จะไปกราบไหว้นะคะพระธาตุพนมได้ที่จังหวัดนครพนมค่ะอันนี้ก็จะเป็นโซนภาคอีสานนะคะหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานั่นเอง ต่อไปนะคะแคว้นหริภุญชัยค่ะเกิดขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่ 13 นะคะถึง 19 นะคะเกิดจากการรวมตัวนะคะของเมืองในลุ่มแม่น้ำปิงตอนบนแสดงว่าอันนี้แหละเป็นแคว้นที่อยู่ในภาคเหนือนั่นเองนะคะศูนย์กลางคือจังหวัดลำพูนค่ะหลักฐานที่แสดงถึงความเจริญนะคะได้แก่นี่เลยค่ะพระธาตุหริภุญชัยนะคะจังหวัดลำพูนนะคะใครที่ไปเที่ยวที่ลำพูนนะคะทุกคนก็สามารถที่จะไป กราบไหว้นะคะพระธาตุหริภุญชัยได้นะคะที่นี่นะคะแต่ว่าอากาศค่อนข้างที่จะ บางช่วงนะนักเรียนค่อนข้างที่จะร้อนนิดหนึ่ง พอไปถึงเนี่ยบางเขาก็จะ วนเดินวนรอบเจดีย์เนาะเขาจะให้เราถอดรองเท้าแล้วก็เดินวนรอบเจดีย์นะคะ แนวข้อสอบนะคะแนวข้อสอบเป็นตัวอย่างที่คุณครูเอามาให้ดูนะคะ ข้อสอบเขาถามว่าแคว้นโบราณนะคะในข้อใดมีที่ตั้งแตกต่างจากข้ออื่นนะคะมีช้อยให้นักเรียนทั้งหมดนะคะ4ข้อข้อที่1นะคะศรีวิชัยลองคิดซิว่าศรีวิชัยเนี่ยที่ตั้งอยู่ ภาคไหนที่ไหน2นะคะตามพรลิงค่ะ3นะคะลังกาสุกะค่ะ4นะคะหริภุญชัยทุกคนลองคิดตามซิว่าแคว้นโบราณนะคะในข้อใดที่มีที่ตั้งแปลง่ายๆค่ะเขาถามทำเลนั่นเองที่ตั้งหรือทำเลที่ของแคว้นนั้นเนี่ยอยู่ต่างจากข้ออื่นถ้าเราลองไม่ดูจังหวัดให้ลองดูเป็นภาคก่อน ศรีวิชัยตามพรลิงลังกาสุกะหริภุญชัย ทุกคนน่าจะมีคำตอบในใจอยู่แล้วนะคะ เฉลยก็คือหริภุญชัยค่ะเรามาดูกัน1 2 3มีที่ตั้งเหมือนกันยังไงนะคะ หริภุญชัยนะคะอยู่ในจังหวัดลำพูนก็จะอยู่ภาคเหนือเนาะส่วนศรีวิชัยก็จะอยู่บริเวณสุราษฎร์ธานีนะเราจะเห็นนะคะมีพระบรมธาตุพระธาตุจยาใช่ไหมอันนี้ก็อยู่ที่สุราษฎร์นะคะตามพอลิงนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็ลังกาสุกะอยู่ที่ปัตตานีนะคะ1 2 และ3เนี่ยเราจะพบอยู่ที่ภาคใต้ส่วนข้อที่4เนี่ยก็คือทางภาคเหนือนั่นเองอันนี้คือวิธีการวิเคราะห์ข้อสอบนะคะง่ายๆนะคะ คำถามชวนคิดนะคะวันนี้ครูมีคำถามชวนคิดให้เราทั้งหมด2ข้อนะคะให้ทุกคนช่วยกันตอบนะคะข้อที่1นะคะพระธรรมจักรศิลากับกวางหมอบเป็นหลักฐานที่พบในแคว้นใด ข้อที่1นะคะย้ำอีกทีนะพระธรรมจักรศิลานะคะกับกวางหมอบเป็นหลักฐานที่พบในแคว้นใดทุกคนได้เรียนไปหมดแล้วลองตอบเอาในใจนะคะทุกคนลองตอบเอาข้อที่2นะคะแคว้นที่เกิดจากการรวมกลุ่มของเมืองในลุ่มแม่น้ำปิงตอนบนเพิ่งพูดไปเองครูเพิ่งพูดไปเองเมื่อกี้ หมายถึงแคว้นใด วันนี้ก็จะมีคำถามให้ทุกคนช่วยกันคิดนะคะทั้งหมด2ข้อนะคะก่อนที่เราจะจากกันไปเนาะ วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเราได้รับความรู้นะคะเรื่องแคว้นโบราณในดินแดนไทยมาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะหลายแคว้นนิดนึงเนาะนี่นะคะก่อนที่จะจากกันไปนะคะครูก็ฝากช่อง YouTube ของคุณหนูเล็กไว้นะคะก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะและใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะก็กดกระดิ่งนะคะแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ดูคลิปดีๆแล้วก็เป็นคลิปที่มีสาระจากคุณครูหนูเล็กนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ